พ่อบีมและแม่ออยเคลียร์ดราม่าถ่ายแต่แฝดน้องไม่ถ่ายแฝดพี่ ส่วนน้องพีโชว์ร้องเพลงเพราะๆให้พี่ๆนักข่าวฟัง สร้างปรากฏการณ์ห้างแตกตั้งแต่วัยสามขวบกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับน้องพีและน้องธีร์เพราะความน่ารักและเดียงสาของสองฝาแฝดทำเอาหลายคนโดนตกหลงรักไปตามๆกัน เรียกว่าเห็นกันมาตั้งแต่แบบเบาะค่ะเฝ้าดูและเห็นถึงพัฒนาการของน้องธีร์และน้องพีจนตอนนี้สามารถขึ้นร้องเพลงกับคุณพ่อได้แล้ว และตอนนี้ก็ถึงวัยใกล้เข้าโรงเรียนแล้วด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้พ่อบีมและแม่ออยก็พาไปสอบเข้าโรงเรียน ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาถือว่าเก่งเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดค่ะออกงานอีเวนต์ทั้งครอบครัว ก็เลยขอถามถึงที่มีคนบ่นว่าถ่ายแต่แฝดน้องไอวาอัญญา ไม่ค่อยถ่ายแฝดพี่น้องธีร์น้องพีเลยพ่อบีมและแม่ออยจะว่ายังไง
ตัวเราเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องตรงเนี้ยแต่มันมีแม่แม่ออนไลน์ที่เอาไปดราม่าว่าแบบ พอมีลูกผู้หญิงก็คือถ่ายไลฟ์แต่ลูกผู้หญิงอ๋อน้องพีน้องพีก็น้อย
อ๋อผู้หญิงมันยังวิ่งไม่ได้ไงคะ อยู่ตรงนี้
ยังอยู่กับเรา
แล้วพ่อแม่ก็คือเหนื่อยล้ากับการที่จะต้องวิ่งตามเพราะวิ่งตามมาตลอดทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยพอถึงเวลาไลฟ์เราก็นั่งเฉยๆเนาะเราก็ตรงไหนอยู่ใกล้เราก็สาดสายไปตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วถ้าน้องพีเขาก็จะวิ่งมาบ่อยหน่อยก็จะมีน้องพีส่วนวิธีเขาบางทีเขาจะอ่านหนังสืออยู่คนเดียวอะไรของเขาวิเวกเงี้ยเราก็ไม่ได้เดินไปหา ก็อาจจะทำให้แบบอาจจะเห็นน้องพี่ธีน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แถมน้องพีค่ะยังโชว์ร้องเพลงให้พี่ๆนักข่าวฟังอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปดูความน่ารักของครอบครัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
พ่อเป็นไงสนุกไหม
เพลงพ่อ
เอาสักนิดไหมลูก
สักนิดนึงได้ไหม
ได้ลองซ่าสั่นๆไหม
ซ่าไหม
ร้องเพลงให้พี่เขาฟังสักเพลงนึงได้ไหม
สั่นไหมสั่นสั่น
ยังไม่เคยมองใจ
เอ๊ะ
หัวใจเต้น
เออ
ถึงจะแบบว่ายิ่งจะ ยิ่งจะ ยิ่งสั่น ก็ยัง
เป็นครอบครัวที่น่ารักสร้างรอยยิ้มขนาดนี้อย่าดราม่ากันเลยดีกว่าค่ะ